งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะกะชื่อปัทมาไมเซงชื่อเล่นกะยะค่ะจากโรงเรียนบ้านศาลาใหม่นะคะประวัติการศึกษาประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านตือระอำเภอสุไหงโกลกค่ะ มัธยมศึกษาจากโรงเรียนแสงธรรมวิทยาอำเภอสุไหงโกลกค่ะระดับปริญญาตรีจาก สถาบันราชภัฏยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเอกการศึกษาปฐมวัยนะคะ ประวัติการทำงาน ดิฉันเริ่มทำงานครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นลูกจ้างรายชั่วโมงที่โรงเรียนบ้านเตระอำเภอสุไหงโกลกค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะคะเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดิฉันได้บรรจุเป็นข้าราชการและ ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านศาลาใหม่อำเภอตากใบใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด ปี สาม เดือน ยี่สิบเก้า วัน ก็รู้สึกรักและผูกพันกับเพื่อนครูผู้ร่วมงานกันทุกคนโดยเฉพาะครูอนุบาลน่ารักทุกคนเลยนะคะ คติประจำใจที่ดิฉันถือปฏิบัติตลอดมาก็คือความสุขนั้นแม้จะอยู่กับเราได้ไม่นานแต่ความทรงจำดีๆก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
อะไร ด้วยสัจจะ
อยากจะเอ่ยถ้อยคำอำลาพี่ เพราะสุดที่อาลัยใจห่วงหา สุขเสกสรรคำใดไม่อาจลา ด้วยน้ำตาเอิ่นสะท้อนอยู่ค่อนทรวง ด้วยคุณงามความดีที่มอบให้ ด้วยหัวใจยินดีไม่มีหวง สอนสั่งน้องชี้แนะดีทั้งปวง ทั้งยังห่วงปูทางวางครรลอง ที่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขสร้าง เดินร่วมทางฝ่าฟันกันทั้งผอง อุปสรรคนานับประคับประคอง เพื่อสร้างฝันอันเรืองรองของศิษย์ตน ที่เป็นครูแบบอย่างสร้างแม่บท ขอประนบน้อมใจให้เกิดผล คำสอนที่จารึกไว้ในกมล เป็นกุศลสร้างบัณฑิตศิษย์ต่อไป
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่
ที่
ฉัน
ฉัน
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้พ่อหลวงและแผ่นดิน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกายเป็นด ด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากลา
ความสำเร็จ และก้าวย่างแต่ละก้าว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จนบัดนี้โรงเรียนบ้านศาลาใหม่ ได้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งทางด้านวิชาการ ส่งเสริมเด็กนักเรียน และด้านอื่นๆ เพื่อพัฒนาประเทศสืบต่อไป ทั้งหมดนี้คงไม่อาจเกิดขึ้นได้เลย หากขาดครูผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อ คุณครูปัทมาไมเซ็ง